ไป เอาดาบมาให้กูหน่อยได้ไหม มาดาบมาหน่อยดิเฮ้ย error เว้ยเขาบอกว่า error มันจะได้ของดี ก็สวัสดีทุกคนนะครับอยู่กับผมนะครับวันนี้นะครับโจ๊กบูรพาเหมือนเดิมนะครับวันนี้นะครับเราจะมาทำคลิปเกม Solo Leveling นะฮะก็เกมนี้เปิดมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับก็ผมก็บอกเลยว่าคือตอนแรกผมคิดว่าสายฟรีมันจะอยู่ได้เว้ยแต่ถามว่าอยู่ได้ไหมอยู่ได้ครับแต่ว่ามันอาจจะต้องใช้กระบวนการในการเก็บเกรดค่อนข้างหนักยกตัวอย่างเช่นถ้าสมมติเราเติมใช่ไหมอ่าถ้าสมมติเราเป็นสายเติมเราจะสามารถอัปเกรดอาวุธได้ตลอดอัปเกรดไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเพราะเพราะเวลามันไป chapter หรือว่าเนื้อเรื่องหลังๆมาเนี่ยเนี่ยเนี่ยตอนนี้ซึ่งผมอยู่เนื้อเรื่องเปลี่ยนอาชีพครั้งที่สองแม่งไม่ผ่านครับคนดูแม่งทำยังไงแม่งก็ไม่ผ่านหนึ่งเลยคือ damage ไม่พอสองอาวุธไม่แรงมันคืออันเดียวกัน damage ไม่พอกับอาวุธไม่แรงผมแม่งก็เลยคิดว่าน่าจะต้องไปลงเกรดและเก็บเกรดแล้วเอาเงินอ่าเอาเงินไปยัดอาวุธ up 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 อาวุธเก็บเลเวลเก็บเลเวลให้สูงเพื่อที่จะ damage มันพอเพราะว่าผมลองลองคือลองหลายรอบแล้วครับโดนโดนโดนตลอดเลยแล้วอีกอย่างหนึ่งนะผมว่าอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญอาวุธระดับ SSR ไอที่มันเป็นอาวุธ SSR ไอที่มันเป็นอาวุธสุ่มหายากอ่ะเพราะฉะนั้นในคลิปคลิปนี้ผมก็เลยจะมาสุ่มโดยใช้ตั๋วฟรีเพราะว่าเราเพิ่งได้มาก็เดี๋ยวเราไปดูเลยว่าเราจะสุ่มได้หรือเปล่าเพราะว่าอย่างที่บอกว่าจะตั้งแต่สุ่มที่ผ่านมาเนี่ยเราค่อนข้างโชคดีนะเพราะว่าเราได้ตัว SSR มาค่อนข้างเยอะแต่ว่าอาวุธยังไม่มีเลยแต่ที่ผมเห็นคนเออสตรีมเมอร์ท่านอื่นเขาเล่นนะมันจะเป็นดาบอะไรนะดาบไอ้เป็นเป็นเหมือนดอกเหมยอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็มีเคียวใช่ป่ะหายากแล้วก็มีดาบอีกอันหนึ่งเดี๋ยวเราไปดูกันว่ารอบนี้เราจะได้หรือเปล่านะครับแต่ว่าผมว่าถ้าสมมติเกมนี้ถ้าขยันสายฟรีน่าจะไหวอยู่เพราะว่าโอกาสโอกาสที่มันจะได้ตั๋วสุ่มอ่ะในในการผ่านแต่ละด่านแต่ละด่านอ่ะค่อนข้างดีครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งน่าจะเป็นเรื่องของชุดเกราะชุดเกราะเพราะตอนนี้ของผมจัดสรรมั่วมากเลยเพราะว่าผมยังไม่ได้โฟกัสแต่ว่าตอนนี้โฟกัสเรื่องการ damage damage ของตัวละครเพราะว่าไปลองแล้วมันไม่พอครับ damage ไม่พอตัวละครเราไม่พอตัวละครในทีมอีกคือแม่งต้อง boost อ่ะคือแม่งเป็นอารมณ์ประมาณว่าแม่งต้อง boost แม่งต้องยัดแม่งต้องยัดอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่าเราจะเปิดได้หรือเปล่าไปดูกันเลย สิบวิ สิบวิ เจ็ดวิ อุ้ยไม่ผ่านนะนี่ เชี่ยไม่ผ่านจริงด้วย ศาสตร์เอาละเดี๋ยวเดี๋ยวกูต้องออกไปอัพ ออกไปอัพของก่อน ถ้ามาทรงนี้เนี่ย เหมือนแม่งจะต้องเติมเลยนะเนี่ยไอ้เหี้ย กูกูว่าเนี่ย damage ไม่พอต้องอัพ
Arrow notched.
เออมันเปิดมันเปิดมันเปิดยังไม่ได้เมื่อวานพี่ก็สุ่มนะแต่แม่งยังไม่ได้เลยเฮียเราเนี่ยเสียเปรียบเราไม่มีอาวุธเนี่ยแล้วมันแล้วมันเล่นยากมากเลยพอมันไม่มีอาวุธอะเนี่ยพี่ก็เลยมานั่งเก็บกาชาแบบเพื่อที่มันแบบมันจะได้สุ่มอาวุธได้ทีเนี่ยมัน up skill มันเปลี่ยน skill ไงนี่
Incoming! Hmm.
หรือต้อง up level skill ให้มันหน่อยวะ
I'll back you up.
อู damage โคตรเยอะเลย
You might want to run.
How about a warm-up?
ต้อง up level skill ให้พวกนี้หน่อยหรือเปล่าวะดูพระเอกดิเดี๋ยวดูพระเอกก่อนเอา
Let's try.
ทำไม damage มันน้อยจังวะสี่ร้อยยี่สิบสอง damage skill อะไรนี่
I'm ready. You can't avoid it! Destroy them all! This is the end! I'll, I'll end this!
อ๋อพวกนี้มัน up ได้ด้วยเหรอ
An opening!
เอากูเพิ่งรู้นะเนี่ย
I'll cut you in an instant.
มัน up level ulti ได้สัตว์
I'll cut you in an instant. I'll cut you in an instant. I'll cut you in an instant.
เออหมดเลยเงินไอ้เหี้ยเพิ่งรู้
It's no use. Too slow. It's no use.
มายังยังยังครับยังมันมันต้องมันมันต้องยืนยันอีกเว้ยเดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวน่าจะเอาเป็นสิ้นเดือนแล้วเดือนนี้ยอมหักไปก่อนยอมโดนหักไปไม่ไม่เป็นไรหรอกยังไงแม่งก็ต้องหักอยู่แล้วอะ เปิดกาชา ไป เอาดาบมาให้กูหน่อยได้ไหม มาดาบมาหน่อยดิ เฮ้ย error เว้ย เขาบอกว่า error มันจะได้ของดี เชดเค เนม เชี่ย ดาบมา ดาบเหมยหลิน ดาบเหมยหลินมา เฮียอะไรเนี่ยคัมภีร์โบราณคุยเลยไม่เอา เชดได้ตัวละครว่ะ ไอ้เฮียนี่ใครเนี่ย อุ้ย อันนี้ดีป่ะ เชดเคียวแห่งเงา ไม่รู้ดีหรือเปล่า ดีมากเหรอ เช็ดเค ออกโคตรยากขายแพงด้วยจริงเหรอ โอ้พระเจ้า <laughs> ใช่ไหมเนมอ๋อ อ๋อ อ๋อ พระเจ้า เวอร์เวอร์เวอร์ไอ้เหี้ยอันนี้ออกแนวเวอร์แล้ว นี่เหรอ ของดีเหรอเนม ปลาออกแล้วมึงเปลี่ยนอันออกเลยไป กูไม่เอามึงแล้ว กูได้มึงแล้ว ออกไป เป็นอะไรอะต่อไปเอาอะไร กูมีหมดจะหมดแล้วเนี่ย เนี่ยเหลือดาบไอ้เหี้ยเนี่ยยังไม่มี ไหนไหนนี่เหรอเนมนี่เหรอ เชี่ยไม่มีตังค์อัพว่ะน้อง สี่ร้อย โอ้โหแม่งแรงกว่าอันนี้กูอัพสุดอะ เชี่ย เออไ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 อดาบเหมยเหมยออกยากใช่ไหม ก็เป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้ผมบอกเลยว่าเราโคตรโชคดีก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปบ๊ายบาย